พี่น้อง โอ้ยหนาว นี่ค่ะ ผลงานของนี้ค่ะ โอ้ยกล่องจีซันนี่เด้อค่ะพี่น้อง สาวอุบลหนาว ค่ะ ตัวก็ได้ แต่ว่าสาวอุบลยังบ่ทันฮู้เด้อค่ะเด้อว่าจักโตเดี๋ยวจั่งสิไล่ให้เบิ่งเด้อค่ะ
พี่น้อง ฝนตกแดดออก ลงกินน้ำค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวอุบลจะพาพี่พาน้อง ออกทะเลเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าอันเดือนนี้นะ เป็นเดือนที่ว่า เขาตกอัน เอิ้นหยังเกาะกุ้งมังกรบ่ค่ะเขาเอิ้น สาวอุบลจะพาพี่พาน้องมาเบิงอันวิธีการตก ไปตกปลาเนาะค่ะแต่ว่ากับมื้อนี้ก็ไปสวยแหน่ มาเบิงวิธีว่าปูน่ะมีอันตกเนี่ย13เบิ่นเฮาเขาเอิ้นอิหยังพี่น้องอันกองบ่มันเป็นกองนี่ล่ะพี่น้อง สาวอุบลก็บอกบ่ถูกนะค่ะเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิงค่ะพี่น้องไปค่ะ ไปค่ะเออพี่น้องเห็นบ่ค่ะ เห็นอิหยังงามๆพร้อม ทาง ลงไปหาเรือล่ะค่ะพี่น้องนี่ ลงกินน้ำ เพิ่นว่าอย่ามือสีเด้อค่ะเด้อ แต่พอแต่แม่สาวบนผ้า เห็นก็อย่าถ่วงเพิ่นว่า ค่ะ ทางลง โอ้นค่ะเห็นบ่ค่ะเรือลำนิดหน่อยสีขาวๆนะคะนั่นล่ะค่ะสาวบนสีนั่งเรือตัวนั้นไปพี่น้อง เด็กกระแดดเด็กกระฝน พี่น้อง โอ้ ไปน้ำมาฟันอันนี้ ฟืนนะคะเอาไว้ดังหนาหนาว ไปค่ะเดี๋ยวสาวอุบลขอให้ สาวอุบลอัน เตรียมหยังก่อนค่ะ สิทายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่โอ้ยระวังเมินด้วยค่ะ พูนค่ะ พี่น้องเรือลำนั้น ลำน้อยๆนั่นแหละค่ะสาวบนจะไปโอ้ยกล่องบ่โฟกัสพี่น้อง ไปค่ะ มาพี่น้องมาอุปกรณ์ โอ้ยล่ะค่ะทางสิไปพุ่นเอาไปพุ่นแล้วพี่น้อง อุปกรณ์พร้อมพี่น้อง safety ของไซค่ะ ไปค่ะพี่น้อง นี่พี่น้องนี่กล้องแบบนี้ นี่กล้องใหม่แบบนี้ นี่แหละค่ะ ปูสิไปยามบ่หรือว่าจังใดค่ะพี่น้อง นี่ อุ้ยนักเติบเด้อพี่น้องเด้อกองใหม่แบบนี้มันอมน้ำนะคะ โอ้ ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันค่ะ ปูกำลังสิเกี่ยว กำลังใหม่กำลังสิเกี่ยว ได้ละข้างเด่น ล้มได้พี่น้อง โอ้ค่ะ ค่ะนั่นเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ ขาว มายามนะคะบ้านเฮาเอิญ เบิ่งนะคะ เบิ่งยามปูเอาขึ้นเนาะค่ะเนาะ กำลังหมุนติวติว ลมมันมาแห้งนะคะ ปูสีสาวเด้อบัด พี่น้อง ปูกำลังสีสาว นี่สาวขึ้นยังสิละพี่น้อง นักได้ค่ะ มันเป็นไหมนะคะ เหยื่อนี่เขาใส่เหยื่อปูใส่เหยื่ออัน เดี๋ยวเสาบนนึกก่อนค่ะว่าอัน ปลาอิหยังเขาเอิ้นภาษาไทยไหม ปลาสะดีน เห็นไหมคะ เขาเลยเราเลยก็ยังแข็งแรงได้แข็งแรงกว่าลูกชาย พี่น้อง มาแล้วบ่ มาลุ้นกันพี่น้อง ว่าสิได้จักโต โธ่ โอ้กับปูใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องได้ปู เย้ยเย้ยเย้ยเบิ่งพี่น้อง โอ้ก็บอกเนี้ย <laughs> อุ้ย โอ้ยงามงามงาม เอาเอาเอาท่าเดินท่าเดิน อุ้ย ดำอ่ะ ตัวเมค่ะตัวเมตัวนี้ ว้า วักกะวักกะครับเหรอ ยังบ่ทันได้อัน กุ้งมังกรค่ะพี่น้อง นี่เดี๋ยวพี่น้อง เหยื่อ เมื่อเช้าสาวบนสมง กระปู กระปูใหญ่กับกุ้งมังกรมันมากินอัน
Papa Wuppe.
ของ ของเน่าพี่น้องของมันเหม็นนะแม่
Super
ป้า ป้าก็ต้องเฮ็ดอันแบบเน่าๆนะแม่เอาไว้ให้มันเหม็นนะแม่
Also, Balance.
นะพี่น้อง ปูแล้วก็จะใส่จังซี่ ผ่าบาสิสั้นในเด้อค่ะเพราะว่า ลมแห้งนะคะพี่น้อง ปูแล้วก็สิมัดไว้ มีหินทวงนะคะทวงน้ำหนักมันไว้ แล้ว อาจจะเห็นบ่ชัดเด้อค่ะเด้อเพราะว่า สาวอุบลบ่ได้ถ่ายไกลนะคะเพราะว่าเรือ ลมมันแห้งนะคะ ปูมันก็สิปิด มื้ออื่นก็จังมายามอีกนะคะ แบบจังสี่นี่ค่ะปูมี13หลังนะคะ มีอันน้อยอันใหญ่นะคะอันนี้อันน้อย
Litt lenger fram da.
ค่ะ ย่อลงล่ะปล่อยลงไปเลยบัดนี้ เฮ็ดแบบนี้ค่ะจนแล้ว เทิงยามเทิง เปลี่ยนเหยื่อนะคะ13หลังปู คอยย้อนลงไปย้อนลงไปไต่ไอ้ มันอยู่ในระดับอันพอดีของ ไต่ทะเลนะคะมันก็สิมีหินมีอันนี้นะก็แล้วแต่ ผู้เพิ่นตกอัน กุ้งมังกรนี่เพิ่นสิฮู้ดอกค่ะว่ามันฮอดระดับใดจังซี่นะ มันจังสิตกได้บ่ได้ ถ้าเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นดอก นะค่ะเรียบร้อย ก็สิไปยำอันต่อไปค่ะพี่น้อง นี่ มาเบิ่งต่อค่ะ ตัวที่สอง สาวผมสาวขึ้นสาวขึ้น หินถ่วง มาลุ้นกันค่ะ ยู ทู พี่น้องได้สองได้สอง มัน เยเซทูแม่นบ่ เนี่ย ยาริกติทู พี่น้อง ค่ะเห็นบ่ค่ะ โอ้ โอ้ยคู่ฟอได้ฮาดะ โอ้ย นี่เนี่ยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องโอ้ยมันแดดนะคะนี่ตัวหนึ่ง หมานแล้วหมานหมานหมาน <laughs> นี่ละค่ะพี่น้องนี่อัน แฟนสาวอุบลว่าอัน2โตมันโลหนึ่งนะคะ โลละอัน ประมาณ1,500เด้อค่ะเด้อกิโลหนึ่งนะคะแต่ว่า มันก็แล้วแต่ปีเนาะค่ะขึ้นลงแล้วแต่ขนาดของอัน กุ้งมังกรคือกันนะคะพี่น้อง โอเคอยู่ งามงามอยู่ค่ะมานแล้วค่ะพี่น้อง ปูมวนละเด้ไป2ตัว ค่ะ เดี๋ยวเฮามาต่ออันคลิป2 EP 2เนาะค่ะเนาะกันตกอัน กุ้งมังกร เดี๋ยวสาวอุบลปิดคลิปไปแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าลมมันแห้งนะคะ ย่านโทรศัพท์อัน เจ๋งนะคะพี่น้อง